พม.โดยพก.ร่วมขึ้นบ้านใหม่ 10 ครอบครัวคนหูหนวก ณ โครงการบ้านเอื้ออาทรลาดหลุมแก้ว 2 จังหวัดปทุมธานี เมื่อวันที่ 14 มิถุนายน 2563 ที่ชุมชนบ้านเอื้ออาทรปทุมธานี ลาดหลุมแก้ว 2 จังหวัดปทุมธานี นางธนาพร พรหมสุวรรณ อธิบดีกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ ร่วมลงพื้นที่พบปะเพื่อเยี่ยมให้กำลังใจและติดตามความเป็นอยู่ครอบครัวคนหูหนวก 10 ครอบครัว ที่ย้ายมาอยู่บ้านใหม่ จากเดิมที่เคยอาศัยในชุมชนคนหูหนวก ริมถนนพระราม 9 เขตห้วยขวางกรุงเทพมหานคร ที่นำโดย นายจุติไกรฤกษ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ พร้อมคณะผู้บริหารและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ตามโครงการพม.เราไม่ทิ้งกัน เพื่อช่วยเหลือคนพิการที่ได้รับผลกระทบโควิด -19 โดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ได้มอบพระบรมฉายาลักษณ์พร้อมกรอบรูปต้นไม้มงคล หรือโกศล เพื่อความเป็นสิริมงคลในการขึ้นบ้านใหม่ของผู้พักอาศัย พร้อมกับคู่มือ มนุษย์โควิด เงินสงเคราะห์ และชุดอาหารสดสำหรับทำชาบู แก่ครอบครัวคนหูหนวกทั้ง 10 ครอบครัว นอกจากนี้ พก.ได้มอบแนวทางแก่เจ้าหน้าที่ เพื่อดำเนินการช่วยเหลือและส่งเสริมศักยภาพคนหูหนวกและครอบครัว ได้แก่ การพัฒนาศักยภาพและส่งเสริมอาชีพ อาทิ การฝึกอาชีพช่างซ่อมแอร์ ฝึกอาชีพ ซัก อบ รีด ฝึกทำขนมปัง การส่งเสริมสิทธิสวัสดิการที่ควรได้รับ จัดหาโรงเรียนใกล้บ้านสำหรับเด็กวัยศึกษา การติดตั้งกล้องวงจรปิดเพื่อความปลอดภัย การติดตั้งป้ายสัญญาณเตือนภัย และการให้บริการถ่ายทอดการสื่อสาร แบบสนทนาวิดีโอ ผ่านเครื่องบริการถ่ายทอดการสื่อสารสาธารณะ หรือตู้ TTRS ทั้งนี้ได้ยกให้ชุมชนคนหูหนวก เป็นชุมชนต้นแบบในการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการอย่างยั่งยืนต่อไป